เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 มณฑลทหารบกที่ 26 เปิดค่ายต้อนรับทหารกองประจำการผลัดที่ 2/2563 ที่จะเข้าประจำการตามห้วงเวลาที่ทางราชการกำหนด โดยมีทหารใหม่เข้ารายงานตัวตามยอดที่สัสดีได้แจ้งไว้ครบทุกนาย ทั้งนี้ พลตรี ภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ได้ตรวจเยี่ยมการส่งทหารกองเกิน เพื่อเข้าประจำการตามหน่วยต่างๆ ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน และให้การต้อนรับญาติและครอบครัวของทหารใหม่ พร้อมทั้งแนะนำผู้บังคับบัญชาของหน่วย และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ณ โดมอเนกประสงค์ มณฑลทหารบกที่ 26 พร้อมทั้งพาญาติทหารใหม่เข้าเยี่ยมชมโรงประกอบเลี้ยง และโรงนอนของทหารใหม่ ณ กองร้อยมณฑลทหารบกที่ 26 ซึ่งต่อจากนี้ หน่วยจะดำเนินการฝึกและพัฒนาศักยภาพทหารใหม่ ภายใต้มาตรการควบคุม COVID-19 โดยเมื่อเข้าประจำการแล้ว ทหารใหม่จะได้รับการฝึกเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ ในหลักสูตรพื้นฐานและแบบธรรมเนียมทหาร พร้อมกับการพัฒนาศักยภาพร่างกาย เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่อไป